เมนูมันยี้ของข่อยก็คือแกงหน่อไม้สดแต่ว่าซแซ่แข็งก็คือก็สิคือบ่คือสดแหละเนาะอุปกรณ์การแกงเครื่องเครื่องที่ว่าเอามาใส่ในแกงก็นี่แหละ <c oughs> บใยญ่นากข่อยซื้อมาแต่แตในเมืองพุ่นหาดอน76สิลายเป็นเงินกีบก็สิบพันแปดสิบสามพันเงินบาทก็100 140บาทนี่แหละมักพริกข่อยสะออนดีปปาขวายฝากมาให้ฝากมาให้แต่เมืองใหญ่พุ่อ ไปยนาะเขียวเขียวบึงซอยขอนัญไอพี่นอ้องพู่นะรอบที่สองเฮ็ดกับพวนแหละเอามาแต่พวนแหละเมืองไงมัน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 ,ม,นมีหานอาจจะมีหลายกว่าเมืองตข่อยูนะข่อยก็ปิด่ตมออกอกนะอานหนึ่งมันกับบุคมดอกน้องใหม่ก็ขาเจ้าเอามาขายตั้งแต่อเมริกาพวนแหละข่อยกับรวมรวมรวมคนคนโอ้ขันตอนนี่เขาไปยังเห็นเลย <laughs> เป็งนัวข่อย ัวนี้ก็คือนำประเด็กที่ว่าปูยาคอยเราเห็ดเอาเองนี่ก็ขอใส่ประเด็กเสบไม้ลงไปลงไปนี่ไพเป็นคือข่อยบอกค่อยหมักใส่กะปีแกงน้ำไหมแจ๊คควยเป็นยังเพราะว่าข่อยอยากให้มันย้อมหอมตัวๆนะไก่สีเหลวและแกงน้ำไมแขย่ยขันตอนสุดท้ายนี่ทิมลงไปทิมลงไป